พูดถึงมูลค่าของเสานี้ทั้งหมดนะ ก็จะมี สองส่วนหลักๆที่มันเป็นมูลค่าสูงก็คือตัวนี้ K ทู เสา K ทู ตัวนี้ตอนนั้นเป็นรุ่นแรกๆนะ จะซื้อที่ห้าร้อยบาท อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นงาน DIY นะฮะ DIY ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเลย คือเหล็กนี้คือจะเป็นเหล็ก ที่ซื้อจากคลองถมอะมูลค่าสิบห้าบาท ส่วนเนี้ยมันเป็นตุ้มปลายแฮนด์ของมอเตอร์ไซค์นะ พอดี มันอยู่ในกล่องเครื่องมือ แล้วก็น็อตตรงเนี้ยก็จะเอามา DIY ให้มันเป็นเนี่ยครับ ก็คือมันจะมี ประมาณนี้เวลาเสียบเนี่ยครับ มันก็จะมีตัวล็อกอยู่ ก็คือไอ้ตัวนี้มันก็จะไปล็อกที่เสา มันก็จะทำให้แบบไม่สามารถดิ้นได้ ไม่สามารถหมุนได้นะ ก็ถือว่าแข็งแรงในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิต การกางเต็นท์ DoD P3 ให้ดูกันนะครับว่ามันจะกางได้ ยากไหม แล้วก็ทริคในการกางมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่น เราก็จะกาง กราวมันก่อน แต่ก็กางได้ไม่ยากเท่าไหร่ คนเดียวก็สามารถกางได้ ก็ ทางด้านหน้าก็จะตั้งตั้งใจว่าจะให้มันหันมาทางนี้เพื่อว่าเราจะได้มีพื้นที่ในการนั่งแล้วก็ทำอะไรได้นะ และนี่คือสิ่งที่เราแพลนไว้ ก็เดี๋ยวมา ทำการกาง เจ้าตัวนี้กัน ส่วนตัวเต็นท์มันก็จะมีอยู่ประมาณ สามชิ้นหลักๆนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว inner ด้านใน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว คลุมด้านนอกที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ที่ตัวคลุมอะ แล้วก็จะมีเสา แต่ว่าเสาเป็นเสา เดี่ยว อันนั้นเราไม่ได้เอามา แต่เราเอาอย่างอื่นมาแทนนะฮะ ก่อนอื่น เราต้องหันประตูมาด้านที่เราจะ นั่งเล่นเสมอนะ มันจะได้แบบ ไม่ต้องขยับใหม่ ทริคง่ายๆนะครับ ก็คือกางขึ้นรูปให้ได้หกเหลี่ยมกันก่อน นิดนึง แล้วก็จากนั้นเราค่อยลงสมอ เป็นจุดๆๆไปเนาะ จากนั้นเราก็จะมาลงสมอกันนะครับผม ลงสมออยู่ไหนหมด อยู่นี่ โอ้ดินนิ่มมาก การกางก็พยายามดึงให้มันเป็นหกเหลี่ยมให้ได้นะ ให้ตึงเข้าไว้ ในพื้นล่าง นี่ครับทริคในการกางก็ควรที่จะ กางแบบทะแยงมุมนะจากมุมนู้นดึงมาทางนี้ให้ตึง เส้นนั้นก็ทะแยงไปเส้นนู้นดึงให้ตึง ก็ เราดึงไปแล้วสองทะแยงก็เหลือทะแยงสุดท้ายนะ ทะแยงสุดท้าย ก็เป็นตัวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถ เสียบได้ทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เลย ถ้าตัวนี้ สะดวกแล้วก็ถนัดกว่าก็เสียบตัวนี้ได้ไม่เป็นไร มันไม่ได้ฟิกอะไรขนาดนั้นนะว่ามันต้องเสียบตัวไหนดี วัตถุประสงค์หลักก็คือ แค่ให้มันอยู่แน่นก็พอนะ กลิ่นยังอยู่ นี่อีกตัวหนึ่ง ก็ไม่จำเป็นว่าต้อง รวมชาร์ปไปด้วย ปึ๊บ นิ่มมาก เท่านี้ก็ขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเราก็จะมาถอดรองเท้านะครับ เอ้ยไม่ใช่ ขึ้นเสา ขึ้นเสาก็ถอดรองเท้าก่อนเดี๋ยวข้างในมันจะเลอะ มาใกล้ๆ ใกล้ๆเชียว จากนั้นเราก็จะมาขึ้นเสาที่เป็นเสาโครงด้านในเนาะ เสาตัวนี้ก็จะ special นิดนึงเนื่องจากเป็นเสาที่เรา ทำขึ้นมาเองง่ายๆนะด้วยวัสดุที่เรา พอที่จะหยิบฉวยได้ใน ห้องหรือว่าที่ ที่บ้านเรานะ ก็จะมีเท่านี้ ก่อนอื่นขึ้นเสานี้ก่อน พูดถึงมูลค่าของเสานี้ทั้งหมดนะก็จะมี สองส่วนหลักๆที่มันเป็นมูลค่าสูงก็คือตัวนี้ K2 เสา K2 ตัวนี้ตอนนั้นเป็นรุ่นแรกๆนะจะซื้อที่ห้าร้อยบาท อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นงาน DIY นะฮะ DIY ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเลยคือเหล็กนี้คือจะเป็นเหล็ก ที่ซื้อจากคลองถมอ่ะมูลค่าสิบห้าบาท ส่วนเนี้ยมันเป็นตุ้มปลายแฮนด์ของมอเตอร์ไซค์นะพอดี มันอยู่ในกล่องเครื่องมือแล้วก็น็อตตรงเนี้ยก็จะเอามา DIY ให้มันเป็น รูปนะครับก็เดี๋ยวเวลาใช้งานจริงๆอ่ะ มันก็จะมีทริคอยู่เล็กๆคือว่าเวลา นี่เราจะต้องประกอบมาก่อนปุ๊บ อ่ะ เนี่ยครับก็คือมันจะมี ประมาณนี้เวลาเสียบนะครับมันก็จะมีตัวล็อกอยู่ก็คือไอ้ตัวนี้มันก็จะไปล็อกที่เสา มันก็จะทำให้แบบไม่สามารถดิ้นได้ไม่สามารถหมุนได้นะก็ถือว่าแข็งแรงในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียว อ่ะ ขึ้นโครงกัน ไหนวะ เรียบร้อย เปิดมุ้ง เข้าล็อกเรียบร้อย ก็ง่ายๆนะ เล็งจากมุมนู้นนะครับ ให้มันอยู่ด้านมุมสุด นั่นแหละ สังเกตตรงนั้นให้มันอยู่มุมสุด ครับผม แล้วก็ยิงขึ้นมาข้างบนปั๊บ ก็จะเข้ามาล่องประมาณนี้ ตรงนู้นก็เหมือนกัน เอาทะแยงมุมให้มันสุด ปึ้ง แล้วก็อยู่ที่เนี้ย แล้วก็อยู่ที่เราแล้วว่าจะพอใจแค่ไหน เอาตึงมากน้อยแค่ไหน จริงๆมันสามารถเลื่อนได้อีกหนึ่งรูนะ ก็เดี๋ยวเอาขึ้นอีกหนึ่งรูแล้วกัน นี่ก็เหมือนกัน ขึ้นให้มันเท่ากัน มันก็จะได้แบบ ตรงเนี้ยที่ค่อนข้างตึงเปี้ยเลยแหละ และนี่ก็คือ การขึ้นโครง ง่ายๆนะ ตรงนี้ ถ้าแบบต้องการ safety ซะหน่อยนะ ก็หาผ้าหาอะไรมาลองให้มันแบบ หนาๆ อันจะได้แบบไม่ดึงไม่ดันอะไรจนมากจนเกินไป ก็ และนี่คือ option เสริมต่างๆที่เราได้ เสริมให้กับเจ้า DoD P สาม Black ตัวนี้นะ ก็ยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือการคุมดำข้างบน ก็เดี๋ยวจะมาคุมดำกัน การคุมดำก็ไม่ยากนะ ทฤษฎีเดียวกันกับการหว่านแห อื้อหือ กลิ่นยังรุนแรงอยู่เลย คุมไปก่อน ค่อยหมุนหาเหลี่ยมทีหลัง หมุนหน่อยนึง ต้องเหลี่ยมนี้ถึงจะถูก สมองงอ ปักใหม่เลยแล้วกัน จะได้ตึงๆ คือสมอเราเยอะไง เราก็ปักแบบ ซ้อนกันไปเลย เรียบร้อย จริงมันดึงกับนี่ก็ได้นะ แล้วค่อยมาปรับทีหลัง ลองลองดู เดี๋ยวเผื่อไม่เห็นภาพ ตึง ดึงนี่ปุ๊บ เรียบร้อยนะ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะ ตึงอ่าเรียบร้อยเหลือตัวนึงเว้ย ตัวนี้ จริงๆจะยึดสมอตัวเดียวกันก็ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกสมอเราเยอะ ปักปักมันไปเถอะ ยิ่งปักมันก็ยิ่งแน่น แต่ว่าตอนนี้ กดไม่ลง ฟ้าประทาน โยนอิฐมาให้ เรียบร้อย นี่ครับ หนึ่ง สอง ครึ่งเลยสองตัว อ่า กรณีที่ชายมันโผล่มาอย่างนี้นะ เราควรเก็บเข้าไปด้านใน เพราะเวลาฝนมันหยดลงมา มันก็จะลงที่กาวตัวล่างเลย แล้วมันจะได้ไม่ต้อง เข้าไปยันเต็นท์ของเรา เป็นเปี้ย และนี่คือทั้งหมดทั้งมวล ของ DoD P สาม ของเราในวันนี้นะ ขอตรวจเช็คความเรียบร้อยแป๊บนึง เรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาดูด้านในนะ ก็คือวันนี้เรากางในพื้นที่ค่อนข้างเอียงนะ ปกติตรงนี้มันจะเป็นปลายตีนของเรา ก็จะมองเห็นตรงนี้ แต่ว่า นี่ก็จะมีการเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นลาบบดนะ ตรงนี้เป็นปลายเท้าก็จะเป็นลาดต่ำลงมานิดนึง แล้วก็จะนอนในลักษณะนี้ ปึ๊บ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะ เนี่ยครับ ชิดหัวตรงนี้ ปึ๊บ อันนี้คือส่วนที่เหลือนะฮะ โอ้ เหลือเป็นฟุตอะ กว้างไหม หลังจากที่เอาเราโละ เสากลางออก โคตรกว้างเลยอะ ดูดิ เก็บของในเพียบ แต่เดี๋ยวเรายังเหลืออีกหนึ่งอย่างนะ ก็คือขึงทาร์ปนี่เองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขึงทาร์ปมันจะยากง่ายแค่ไหน เดี๋ยวเรามาว่ากันเลย Very good. เรียบร้อย แบตจะหมด ลงหลักปักฐาน ไม่มีเลยวันนี้ เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านในนะครับ ว่าหลังจากที่เรา กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย กางของนู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อย ข้างในมันจะ เป็นยังไงบ้างกว้างกว้างขวางแค่ไหน เรามาดูกันนะ ก็ นี่เราปูไปที่เรียบร้อยแผ่นรองนอนเป็นแผ่นรองนอนแบบเดิมๆที่เราเคยใช้นะ ก็เป็น แผ่นรองนอนลายทหาร สัญชาติ อาร์มี่ไทยนี่เองนะฮะ นี่ลักษณะการนอนหนึ่งคน อยู่ประมาณเนี้ย สองคน แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ด้านข้างนี่โอ้ ค่อนข้างเยอะยืดแขนไปยังไม่สุดเลย ก็ถือว่าด้านในเนี่ยค่อนข้างจะกว้างมาก เพดานข้างบนค่อนข้างสูงนะนั่งนี่แบบเหลือโอ้ นู่น เยอะอยู่ ด้านนี้ก็สามารถเก็บของกระจุกกระจิกได้ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกนู่นนี่นั่นนะ นี่แหละคือประโยชน์ของการโละเสากลางออก นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านนอกกัน อ้าวนั่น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 ไกลนะ ฮึ
ปีน
อันนี้ก็เป็นทาร์ปที่ใช้ กันฝนในช่วงแรกก็ตกมาในพักหนึ่ง ก็พอกันได้ค่อนข้างดีแล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ค่อนข้างร่มนะเพราะว่าตอนเช้าเราจะได้ไม่ต้องรีบแดดจะได้ไม่ไล่ก็สบายสบาย ก็ทริคในการเลือกที่กางเต็นท์นะก็ เอาพื้นราบก่อนเลยก็คือหาที่เรียบๆถึงมันไม่เรียบแต่ว่าเอาไอ้เนินเนี่ยก็คือเราต้องกางเต็นท์ให้แบบหัวมันอยู่สูงเข้าไว้อะมันจะได้แบบ นอนไม่ไหลมากอย่างตรงเนี้ย พื้นมันก็จะ slope นิดนึงแต่ว่า เราหันหัวขึ้นข้างบนมันก็ทำให้เรานอนไม่ไหลแล้วก็ กำลังดีอ่ะ ด้านบนนิดนึงก็คือ มองนิดนึงว่ามีกิ่งไม้แห้งหรือว่าอะไรหรือเปล่านะอย่างตรงเนี้ยก็ค่อนข้างจะปลอดภัยมีอยู่กิ่งนึงก็คือ ตรงเนี้ย ก็แอบเสียวเหมือนกันว่ามันจะร่วงไหมแต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะจนว่าเราจะเก็บเต็นท์แหละมันก็ยังไม่หล่นใส่เรา แต่ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ๆอย่างพวกนั้นอ่ะที่มันอยู่กลางๆน้ำอ่ะ ก็ให้เลี่ยงเลี่ยงมันไว้หน่อยก็น่าจะดีอย่างพวกเนี้ยมันเป็นไม้ เขียวไม้สดก็ไม่น่าจะหักใส่เราเท่าไหร่ มีแค่กิ่งนี้กิ่งเดียวที่ มีความเสี่ยงอยู่ อ่าฮะแล้วก็นี่คือ ทั้งหมด ที่เราจะ present ในวันนี้นะ